เรื่องความขัดแย้ง นะครับระหว่างสหรัฐอเมริกากับรัสเซียแล้วก็ใช้ยูเครนนะครับเป็นสมรภูมิตอนนี้ก็เริ่มชัดขึ้นนะครับว่ารัสเซียไม่ทำสงครามแน่นอนรัสเซียออกปากเลยโดยเฉพาะวลาดาเมียร์ปูติน บอกว่าสหรัฐอเมริกากำลังล่อรัสเซียเข้าสู่สงครามและก็จะลุมกินโต๊ะ เล่นงานรัสเซียเหมือนนะครับหลักแบบนี้นะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองถ้ายึดอดีตก็ไม่ต่างจากการทำสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและการทำสงครามโลกครั้งที่สองคือล่อ นะครับให้ ทางเยอรมนีเข้าสู่สงคราม สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศ <coughs> วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะครับประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของต่างประเทศ โดยโดยเฉพาะสถานการณ์ในระหว่างรัสเซียนะครับกับยูเครนแล้วก็สหรัฐอเมริการวมถึงนะครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะที่กำลังแพร่ระบาดตอนนี้ เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์จะเชื่อใครดีปักกิ่งชี้สหรัฐอเมริกาวางแผนจ้างนักกีฬาขวางโอลิมปิกฤดูหนาวผู้กำกับสหรัฐอเมริกาเตือนทีม ยู เอส เอ ระวังนะครับวิจารณ์การเมืองจีนจะโดนสั่งขังนะครับสำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าผู้กำกับ นะครับสิทธิสหรัฐอเมริกาออกคำเตือนนะครับต่อความเสี่ยงของนักกีฬาโดยเฉพาะมา จากชาติตะวันตกนะครับ เฉพาะทีม ยู เอส เอ ระมัดระวังนะครับระหว่างร่วมการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวนะครับปักกิ่งเกมส์ปี สองพันยี่สิบ อาจโดนถูกปักกิ่งลงโทษหากมีการวิพากษ์วิจารณ์ ปักกิ่งกฎหมายจีนหรือปักกิ่งหรือเกมปี สองพันยี่สิบ ขณะที่ หนังสือพิมพ์ China Daily กระบอกเสียงของจีนรายงานว่าสหรัฐอเมริกากำลังวางแผนจ้างนะครับนักกีฬาจากหลายชาติให้เล่นแบบไม่เต็มกำลัง เพื่อขัดขวางโอลิมปิกที่จีนเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้นะครับซึ่งก็จัดได้ยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะครับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ ราคาน้ำมันทรงตัวจับตาที่ประชุมโอเปก นะครับทองคำขึ้นสองวันติดต่อกันนะฮะหุ้นสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็ปรากฏว่าปิดบวกนะครับราคา <coughs> น้ำมันปิดในกรอบแคบๆหลังมีการคาดเดาว่า โอเปก Plus อาจจะเพิ่มกำลังการผลิตมากขึ้นกว่าที่คาดหมายไว้ซึ่งรวมถึงรัสเซียด้วยนะครับท่ามกลางความตึงเครียดทางภูมิศาสตร์ และภาวะอุปทานโลกตึงตัวนะครับส่วน Wall Street และก็ทองคำปรับขึ้นหลังจากที่เฟด พยายามคลายความกังวลเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวขึ้นดอกเบี้ยนะครับให้สูงขึ้นนะฮะเพื่อที่จะให้คนนั้น นำเงินมาใช้ให้มากขึ้น ในขณะที่วลาดิเมียร์ปูตินกล่าวหาสหรัฐอเมริกากำลังใช้ยูเครนเป็นเครื่องมือในการล่อรัสเซียเข้าสู่สงครามนะครับ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะครับแห่งรัสเซียกล่าวหาตะวันตกนะครับกำลังจงใจสร้างสถานการณ์ขึ้น เพื่อล่อลวงรัสเซียเข้าสู่สงครามและเพิกเฉยต่อความกังวลด้านความมั่นคงของมอสโกเกี่ยวกับยูเครน ในการพูดถึงวิกฤตนะครับยูเครนต่อสถานการณ์แบบตรงๆนั่นเป็นครั้งแรกในรอบหกสัปดาห์ปูตินไม่แสดงความคิดเห็น ใดๆว่าจะยอมอ่อนข้อแบบต่อรองความมั่นคงที่ทางตะวันตกเรียกว่าไม่มีทางแม้แต่จะเริ่มต้นจะมีความเป็นไปได้ที่จะใช้ข้ออ้างเปิดฉากรุกรานยูเครนแม้รัสเซียยืนกรานมาโดยตลอดก็ตามนะครับเรื่องของโควิด สิบเก้า แม้ผลการทดลอง ไม่ได้เป็นไปตามคาดหมายไฟเซอร์ก็ยื่นอนุมัติฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เด็กอายุต่ำกว่า ห้า ขวบแล้วไฟเซอร์ Incorporated และ BioNTech นะครับ เอส อี เปิดเผยว่าได้เริ่มยื่นข้อมูลต่อคณะกรรมการกฎระเบียบสหรัฐอเมริกาขออนุมัตินะครับแบบฉุกเฉินวัคซีนพวกเขากับเด็กอายุกว่า ห้า ขวบต่ำกว่า ห้า ขวบนะครับแม้ผลการทดลองทางคลินิกอายุ สองถึงสี่ ขวบมีการตอบสนองภูมิคุ้มกันอ่อนแอเกินความคาดหมายจะขายลูกเดียวและคราวนี้ในขณะที่ โอมิครอนนะครับตอนนี้ก็ลามไปแล้ว ห้าสิบเจ็ด ประเทศจนองค์การอนามัยโลกเตือนแล้วนะครับอย่าชะล่าใจ ยังไม่ถึงจุดพีคสุดแล้วก็เตือนว่าอย่าทำการคลายล็อก สายพันธุ์ย่อยโดยสายพันธุ์โอมิครอนซึ่งการศึกษาบางส่วนบ่งชี้ว่าอาจจะแพร่กระจายเชื้อง่ายกว่าตัวดั้งเดิมถูกพบแล้วจำนวน ห้าสิบเจ็ด ชาติจากการเปิดเผยขององค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับพร้อมกับนั้นยังเตือนว่า ระลอกการแพร่ระบาดโอมิครอนยังไม่ถึงจุดสูงสุดควรผ่อนคลายนะครับข้อกำหนดต่างๆอย่างค่อยเป็นค่อยไปฮะให้ยืนมาตรการเดิมไว้ก่อนในขณะที่กลุ่มมือปืน พยานบุกทำเนียบก่อการรัฐประหารในกีนีบิเซานะครับประธานาธิบดีเชื่อมโยงพวกค้ายา ประธานาธิบดีอูมาโรนะครับแห่งกินีบิเซานะครับรอดพ้นจากความพยายามก่อรัฐประหารนะครับแต่บอกว่าสมาชิกกองกำลังความมั่นคงเสียชีวิตหลายนาย ในการปฏิบัติการปัดเป่านะครับการโจมตีเล่นงานประชาธิปไตยนะครับที่อาจจะเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติด ก่อนหน้านี้เกิดการปะทะกันอย่างรุนแรงในเขตรั้วของทำเนียบรัฐบาลสถานที่ที่เอลบาโลกำลังเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีสถานการณ์คลุมเครือเป็นเวลาหลายชั่วโมงและในระหว่างนั้นสห ภาพแอฟริกาและกลุ่มประชาคมเศรษฐกิจแห่งรัฐแอฟริกาตะวันตกได้ออกมาประณามสิ่งที่เรียกว่าความพยายามในการรัฐประหารนะครับเกิดน้ำท่วมดินถล่มในเอกาวาดอร์นะกล้าชีวิตคนไปแล้ว ยี่สิบสี่ ศพสูญหายอื้อเลยทีเดียวนะครับ เกิดเหตุน้ำท่วมดินถล่มฮะที่เมืองเอกของเอกาวาดอร์ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว ยี่สิบสี่ คนสูญหาย สิบสอง คนขณะที่หน่วยกู้ภัยนะครับยังคงเร่งค้นหาผู้รอดชีวิตที่อาจติดอยู่ในบ้านเรือนและบนท้องถนนซึ่งเต็มไปด้วยดินโคลนจากการผสม ผลพวงจากอุทกภัยครั้งใหญ่ในรอบ ยี่สิบ ปี นะครับก็เป็นข่าวฮือฮาอีกเรื่องหนึ่งฮะนักข่าวโอลิมปิกรัสเซียสุดเซ็งโดนหุ่นยนต์บริกรจีนขโมยอาหารนะครับ อิสจีนาเมดเวเดวานะครับนักกีฬาสเก็ต ลีลาของ รัสเซียตกอยู่ในสถานการณ์ขบขันในจีนนะครับหุ่นยนต์ส่งอาหารมอบให้กับ เขาไม่ครบแต่ดันเคลื่อนตัวหนีไปหน้าตาเฉยตะโกนเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ฟังเจ้าตัวบ่นไปขำไป ได้แต่สงสารตัวเองอดีตเจ้าของเหรียญกีฬาโอลิมปิกเกมส์กำลังอยู่ระหว่างการรายงานข่าวกีฬานะครับประเภทสเก็ตลีลาของศึกโอลิมปิกฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสอง ที่กรุงปักกิ่งเป็นเจ้าภาพให้กับสถานีโทรทัศน์ Channel วันของรัสเซีย นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งตองกาสั่ง ล็อกดาวน์พรมแดนหลังพบโควิด สิบเก้า ติดถึง ยี่สิบสอง ขออภัย สอง รายในประเทศ ตองกาพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศนะครับเป็นครั้งแรกหลังจากป้องกันการแพร่ระบาดมาได้ถึง สอง ปี ส่งผลให้มีการประกาศปิดพรมแดนและใช้มาตรการล็อกดาวน์ทันทีแม้จะอยู่ในระหว่างการฟื้นฟูความเสียหายจากเหตุภูเขาไฟระเบิดและคลื่นสึนามิที่โหม สะพลัดเข้ามาก็ตาม ในขณะที่หนุ่มคนหนึ่งเนื้อหอมทันทีเป็นหนุ่มอินโดนีเซียเผยมีสาวๆทักแชท นะครับตรึมหลังจากขายเซลฟี่เป็น เอ็น เอฟ ที จนรวยเงินล้านนะครับ คงเป็นเรื่อง ที่สนอกสนใจสำหรับเรื่องราวของหนุ่มชาวอินโดนีเซียซึ่งพลิกฐานะนะครับเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืนจากการนำรูปเซลฟี่ของตนเองไปขายเป็น เอ็น เอฟ ที เล่นๆแต่กลับทำเงินได้กว่า สามสิบ ล้านบาทตอนนี้นะครับเขาไม่เพียงได้รับความสนใจจากลูกค้าสั่งซื้อเท่านั้นนะครับแต่สาวๆหลายๆคนก็ส่งข้อความทักทายอยากจะทำความรู้จักมากขึ้นอย่างนั้นนะครับสื่อของอินโดนีเซียนะครับได้ติดต่อไปสอบถามสารทุกข์สุขดิบนะครับกุสตาฟนะครับอันกอซาลีนักศึกษาวัย ยี่สิบสอง ปีใน เรียนสาขาวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในเซอร์มารังนะครับถามว่ารูปที่ขายเป็นไวรัลมีสาวๆเข้ามาทำความรู้จักอย่างไรเขาบอกว่าเยอะเลยครับนะครับมีคนส่งข้อความทักมาเยอะมากแต่ผมไม่ได้ตอบหรอกเพราะรู้อยู่ว่าพวกเธอมีเจตนาอะไร ในเชิงงานวิเคราะห์วันนี้เราคงเห็นนะครับสถานการณ์ภัยธรรมชาติที่กำลังเกิดขึ้นในพม่าก็ปรากฏว่าเกิดความรุนแรงเกิดขึ้นฮะม็อบชนม็อบนะตายสองศพเจ็บนับสิบเลยทีเดียวฮะก็มีการปาระเบิดเข้าใส่กันมีการปะทะกันระหว่างผู้สนับสนุนทหาร และฝ่ายที่ต่อต้านทหารจนเกิดความรุนแรงเกิดขึ้นฮะแบ่งเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็ขององซานซูจี อีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นของรัฐบาลหนุ่มประท้วง ในขณะที่เหตุการณ์ใน กิ นีบิสนะชื่อเรียกยากนะฮะก็เกิดการรัฐประหารในฝั่งของแอฟริกาแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ในเอกาวาดอร์นะก็เกิดภัยธรรมชาติเกิดขึ้น นะครับมีคนเสียชีวิตถึงยี่สิบสี่ศพสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับยูเครนเป็นประเด็นที่กำลังน่าจับตามองนะครับวลาดาเมียร์ปูตินว่าสหรัฐอเมริกากำลังเล่นเกมอยู่เพื่อล่อรัสเซียเข้าสู่สงคราม ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับจำได้ไหมครับผมเรียนหุ้นส่วนไว้ว่าสถานการณ์นะครับภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นหลังวันที่สิบแปดมกราคมอีกยกวันที่เก้ากุมภาพันธ์นะครับวันที่สามยังมีผลดีนะสำหรับกุมภาพันธ์แต่วันที่เก้าเนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยต้องจับตามองให้ดีสถานการณ์ความตึงเครียดมีโอกาสนะครับที่จะเกิดขึ้นสูง นะครับแล้วก็มีโอกาสทั้งเรื่องในประเทศไทยก็มีเรื่องของการอภิปรายไม่วางใจที่วางไว้ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นะครับ เดือนกุมภาพันธ์แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองจะไม่ส่งผลสู่การเปลี่ยนแปลง นะครับเพราะในเดือนกุมภาพันธ์ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองยึดหลักสถิติแล้วมันมีทั้งบวกแล้วก็มีทั้งลบ ในช่วงเวลาเดียวกันแต่อย่างไรก็ตามนะครับในเชิงงานสังเคราะห์เรื่องความขัดแย้ง นะครับระหว่างสหรัฐอเมริกากับรัสเซียแล้วก็ใช้ยูเครนนะครับเป็นสมรภูมิตอนนี้ก็เริ่มชัดขึ้นนะครับว่ารัสเซียไม่ทำสงครามแน่นอนรัสเซียออกปากเลยโดยเฉพาะวลาดาเมียร์ปูติน บอกว่าสหรัฐอเมริกากำลังล่อรัสเซียเข้าสู่สงครามและก็จะลุมกินโต๊ะ เล่นงานรัสเซียเหมือนนะครับหลักแบบนี้นะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองถ้ายึดอดีตก็ไม่ต่างจากการทำสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและการทำสงครามโลกครั้งที่สองคือล่อ นะครับให้ ทางเยอรมนีเข้าสู่สงครามนะครับแล้วก็ลุมเล่นงานแล้วก็ล่อญี่ปุ่นเข้าสู่สงครามแล้วก็ลุมกินโต๊ะแล้วก็เล่นงานซึ่งเกิดการสูญเสีย อย่างมหาศาลเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันนะ กำลังเกิดขึ้นแต่การสูญเสียลักษณะเช่นนี้นะครับส่งผลทำให้สภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปนั้นดีขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มนาโต้ทำให้มีการใช้แรงงานคนแล้วก็มีการขายอาวุธมากขึ้นแต่การสูญเสียของประชาชนนั้นเกิดขึ้นอย่างมหาศาลแต่คราวนี้รัสเซียยึดอดีตเป็นสำคัญจับตาสถานการณ์ชัดเจนนะครับว่าเกมนี้เป็นเพียงล่อเข้าสู่สงครามซึ่งแน่นอนรัสเซียจะไม่ทำสงครามในระหว่างนี้เพราะทำแล้วได้ไม่คุ้มเสียนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยเธออดนอนขนาดไหน ฉันรู้ว่าบนบ่าเธอกดดันสักแค่ไหน ฉันรู้ว่าภาระขนาดนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่มี หัวใจที่แกร่งพอ ชุดขาวที่เธอใส่ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน ต้องสู้ทุกๆอย่างด้วยกำลังและความคิด นักรบไม่มีปืนยังหยัดยืนสุดชีวิต และเธอไม่เคยคิดจะหยุดยั้ง ทุกครั้งที่เธอเหนื่อยอยากให้เธอ ฟังเพลงนี้ ชุดขาวที่เธอใส่ ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณ ขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน